ค่ะวันนี้เรามาทำหมูบดหรือใครจะเรียกว่าหมูสับก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้พี่แมวมีเครื่องนะคะ จะมาทำหมูสับนะคะ ทานเองนะ เพราะว่าบางทีเราไปซื้อที่ตลาดเนาะเราไม่แน่ใจว่าเขาล้างหมูดีหรือเปล่านะคะ หมูสับอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ว่าใครนะคะ บางร้านก็อาจจะล้าง ก็มาดูกันนะคะนี่เป็นตัวเครื่องที่พี่แมวมาโชว์เนาะอันนี้เป็นกล่องนะคะ กล่องเขาก็มีแค่กล่องนะคะ แล้วก็เครื่องแล้วก็คู่มือการใช้มาให้แค่นี้แหละค่ะ ไม่มีอุปกรณ์อะไรมากนะ ก็นี่ค่ะ2 ลิตรนะคะ จุได้2 ลิตรเครื่องนี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะทำน้อยๆเขาก็จะมีตารางบอกนะนี่ ทำทีละน้อยๆนะคะ ก็จะมีคู่มือการใช้แล้วก็มีตารางบอกว่า ถ้าเกิดจะทำหมูสับ 250 กรัมนี่นะคะ ก็ใช้เวลากี่นาที two time นะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะ เขาก็จะมีรายการบอกเนี่ยนะทำอะไรได้บ้างนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันค่ะนะคะ ก็จะมีนี่มอเตอร์ที่จะอยู่ข้างบน อันนี้กด อันนี้ก็จะมี1ขีด2ขีด อันนี้ก็จะเป็น1 time 2 time ตามที่คู่มือเขาบอกนะคะ เนี่ย ว่าให้ใช้ กี่ time ตรงนี้นะ ก็จะมีฝาปิด มีใบพัด เอ้ยไม่ใช่ใบพัดขอโทษค่ะ ใบมีด4ใบเลยนะคะ แล้วก็มีโถเบามากค่ะนะคะ เบามาก แล้วก็จะมีลูกยางรองโถให้เพื่อที่จะไม่เลื่อนนะ เราก็จะใส่ตรงนี้เป็นแกนกลางใส่เข้าไปตรงนี้ นี่เป็นมอเตอร์ที่เราจะกดนะคะ ท่านผู้ชมคะเครื่องนี้นะคะ เป็นเขาเขียนว่า Food Processor นะคะเนี่ยค่ะ ก็จะมีคำอธิบายต่างๆนะคะ พี่แมวนะ ใช้เครื่องนี้นะคะ ก็ทำหมูสับด้วยนะคะ สามารถ ทำน้ำแข็งป่นได้ด้วยนะคะ เคยเห็นน้ำแข็งใสสมัยก่อนไหมทำได้ด้วยนะคะ แล้วก็ พี่แมวก็ใช้ทำอะไรอะ พริกเนาะพริกกระเทียมที่เราจะเตรียมไว้ผัดกะเพราอะค่ะนะคะแมวก็จะเอามา ผสมกันนะคะ พี่แมวก็จะทำใส่ Tupperware ไว้เนาะเวลาจะใช้เราก็เอาออกมา เวลาเราเหลือเงี้ยเราก็เก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้นะ ถ้าทำเยอะท่านผู้ชมก็สามารถแบ่งใส่อะไรอะ Tupperware เล็กๆ แล้วก็ใส่ช่อง freezer ไว้ก็ได้นะ เวลาจะทานก็ค่อยเอาออกมาใช้นี่แหละค่ะ ก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะเนาะเดี๋ยวคราวหน้าจะมาโชว์ให้ดูว่าจะทำอะไรได้บ้างนะคะ นี่ค่ะ ดีมากเครื่องนี้นะ แล้วก็ นี่แหละค่ะ รายละเอียดเขาก็มีค่ากล่องประมาณนี้นะ เนี่ยเขาก็มีไม่เยอะนะ ก็เอามาสาธิตให้ดูนะ ก็ลอง นะคะ ถ้าเกิดใครสนใจจะทำหมูสับเองใช้เครื่องนี้ก็ได้ หรือใครมีเครื่องนะคะที่ว่าอะไรอ่ะ ติดมากับเครื่องที่ว่า อะไรอ่ะ ทำเค้กกันเนาะที่พี่แมวเคยสาธิตไปเนาะวิธี ทำอะไรอ่ะ ทอดมันปลาอะไรเงี้ยก็ทำอย่างนั้นก็ได้ แต่เครื่องนี้สะดวกค่ะ ล้างแค่ตัวนี้เอง ตัวนี้ไม่ต้องล้างไม่ยุ่งยากเลยค่ะ ง่ายและเล็กกระทัดรัดนะคะ ใส่ได้ถึง2ลิตรนะคะ จุถึง2ลิตรนะ แต่ถ้าเกิดเราทำทีน้อยๆแล้วก็ใช้เวลาน้อยค่ะ ก็จะเสร็จไวเนาะ แต่พี่แมวเคยลองทำนะคะ หมูครึ่งกิโลนะคะ ก็ ไวเหมือนกันค่ะนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดถูกใจก็ไปหาซื้อกันเองนะคะ ไม่ได้ค่าโฆษณาหรอกค่ะ แต่ว่าเอามาโชว์ให้ดูว่า เอ๊ะพี่แมวทำหมูสับทานเอง พี่แมวใช้เครื่องนี้ นะคะ นี่ค่ะ หมูสับของพี่แมว พี่แมวใช้เครื่องตัวนี้นะคะ เพื่อความปลอดภัยและความสะอาดของเรานะคะ เราล้างหมูเองด้วย เราไม่รู้ไปซื้อตามร้านเขาล้างหมูให้หรือเปล่า อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะคะ บางร้านก็อาจจะล้าง บางร้านก็อาจจะไม่ได้ล้างค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคราวหน้าจะมาลองทำอย่างอื่นให้ดูนะคะ
มาค่ะไปลงมือทำหมูสับหรือหมูบดกันนะคะ
วันนี้จะมาทำหมูสับเราก็เลย นี่ 250 กรัมล้างมาเรียบร้อยอย่างที่เขาบอกนะคะ เดี๋ยวมาลงมือทำกันค่ะ อ่ะ ใส่ หมูไปเลยนะ เราก็หั่นเป็นชิ้นๆอย่างนี้หน่อยนะคะ พี่แม่ก็ใช้เนื้อหมู สันในแล้วแต่ชอบนะคะ ใครจะใช้สันนอกสันในก็ได้ นี่พี่แม่ก็จะใส่3ชั้นไม่มีหนังไปด้วยนะ เพื่อที่จะหมูสับของเราก็จะได้มีความนุ่มนะคะ ปิดฝา นะคะ เครื่องตรงนี้เขาจะมีแกน เราก็ใส่ตรงหัวนี้ แล้วก็ล็อกนะคะ นี่นะคะ ใส่ให้เขาล็อกอยู่นี่ ถ้าเกิดเขาเข้าล็อกแล้วเขาก็จะไม่ขยับ เขาบอก2 time มันมีขีด1ขีด2แล้วก็กดขีด2เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะคะ นี่ กดลงไปค่ะ กี่นาทีล่ะ เขาบอกกี่วินาทีล่ะ 15 ถึง 20 วินาทีนะคะ วินาทีนะคะ ไม่ใช่นาทีนะคะพี่แม่กดเลยนะ อันนี้ยังไม่ถึง15 วินาทีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะนะคะ ว่าเนื้อหมูสับเราเป็นอย่างไร นี่นะคะ ท่านผู้ชมก็ดูแล้วกันนะว่า ท่านผู้ชมต้องการความละเอียดมากละเอียดน้อยนะ นี่นะ พี่แมวต้องการความละเอียดประมาณนี้ พี่แมวก็จะใช้ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการความละเอียดมากก็เพิ่ม นะคะ กดเข้าไปอีกค่ะ ล็อกเข้าไปง่ายค่ะท่านผู้ชมคะง่ายมากแป๊บเดียวเองค่ะ นี่ ละเอียดประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวปิดไฟก่อน เพื่อความ safety ได้แล้วค่ะเรียบร้อยเอาออกมาเลย และล้างความสะอาดง่ายมาก มอเตอร์ตัวนี้เราไม่ต้องล้างเลย เราล้างแต่โถแล้วก็พวก ใบมีดเนาะ แล้วก็ฝา อ่ะเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดู ง่ายไหมคะได้แล้วค่ะ ละเอียดแทบจะยิบเลยนะคะ ละเอียดมาก แต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบละเอียดมากก็ไม่ต้องบดมากนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ มา ง่ายมากเลย แล้วก็ โถตัวนี้จะเบามากนะคะ นี่ ได้แล้วค่ะหมูสับเห็นไหมคะ ก็จะมีมันจาก3ชั้นติดหน่อยๆ ก็จะทำให้เนื้อหมูนิ่มนะ ถ้าเกิดใครชอบมันเยอะก็ใส่ไปเยอะหน่อยก็ได้นะคะ อาจจะใส่มันแข็งก็ได้ แต่พี่แมวใช้3ชั้นค่ะ เพราะว่าเขามีมันแล้วก็มีเนื้อด้วยเนาะ นี่ค่ะ ความละเอียดนะ เอาละค่ะ พอผัดกะเพรา1มื้อแล้วค่ะสำหรับ2คนค่ะ ถ้าเกิดถูกใจยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะคะ ถูกใจยังไงก็ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แมวด้วยนะคะ เราทำหมูสับทานเองค่ะ ไปละค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ